อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านพบกับผมเฉยๆกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะตอนนี้เราอยู่บ้านราษฎร์เจริญนะฮะ ตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะเพื่อไปดูที่นาสิบเอ็ดไร่นะครับผม ขายอยู่ที่ไร่ละสี่แสนห้าหมื่นบาทนะฮะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
การเดินทางก็ใช้ถนนพนาลัยเนาะ ไอไออะไรนะ
บ้านอะไร
พนาลัยแล้วก็พ่อขุนห้าแยกพ่อขุนนะ
ให้เรียกพวก
เดี๋ยวเราจะเลี้ยว ซ้ายตรงนี้
สายไปเลย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ไปหนึ่งอีกหนึ่งจุดหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ เข้าสู่วัดบ้านราษฎร์เจริญเข้าซอยข้างวัดนี่นะ
ถนนก็กว้างเหมือนกันนะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยแปด
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยแปดนะฮะ เป็นที่นาทำนาปีละสองครั้งนะลูกค้า อ่าไม่มีไฟมีน้ำนะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยแปดแล้วเลี้ยวขวาที่ซอยสิบ
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยแปดนี่
ตรงไหน
ซอย ซอยเก้านี่
เปลี่ยน
เลี้ยวไปอีกแปดร้อยเมตรนะอีกสามนาทีนะลูกค้านะ อยู่นี้อยู่ในชุมชนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นที่ติดเป็นทุ่งนานะฮะ
เลี้ยวขวาที่ซอยสิบ
อ่ะตรงไปเป็นถนนลูกรังอีกประมาณสามร้อยเมตรนะลูกค้านะเราจะถึงที่ดินที่แปลงที่เราขายนะฮะ ทางก็จะเป็นทางรถสวนกันไม่ได้ลำบากนิดนึงนะลูกค้านะ
น่าจะลำบากหน่อย
ต้องหาที่ ที่สวนกันเองนะฮะ
อ่าหาที่หลบกันมา
อ่าที่หลบกันเองนะฮะ ก็ทำนาปีละสองครั้งนะลูกค้านะ ทำเลดีนะฮะ ใครที่กำลังมองหาที่นาซื้อเก็บไว้นะฮะ อ่าตำบลเวียงเหนือนะฮะอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับไม่ไกลจากเทศบาลตำบลเวียงเหนือนะฮะ ถนนนี่ถ้าขอขยายกว้างหน่อยเหมาะเนาะ
อืมเขียดมันกว้างอยู่มันต้องเหมืองมันกินเข้ามา
แม่น กินก็มันต้องต้องทำรังนะเมือง
ใส่ป้อง
ไม่งั้นก็ทุกคนก็ต้องบริจาคคนละเมตรสองเมตร
มันก็อยู่ที่
มันเขตลำเหมืองนี่นี่นี่เหมือง
เอ่ อไอ้คนของ
อืม
ฝ่ายของรัฐเนาะเข้ามาบริหารจัดการ
ใช่ เนี่ยนี่ก็บ้านสวนก็มาเนี่ยมันดึงไฟมาเนี่ย
ปล่อยให้เจ้าบ้านมันก็ ไปตามเรื่อง
ที่ดินของเราอีกประมาณสักร้อยเมตรนะฮะลูกค้าไม่ถึงนะฮะ ไปถึงอยู่ซ้ายมือนะฮะ เลยจาก กระท่อมนี้ไปนะ
นี่เราจอดที่เดิมนะ
รถจอดเดี๋ยวรถจอดอ่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะฮะ
จอด เดินไปนิดนึงเดี๋ยวมันจะไม่มีที่กลับรถ
อ่า ทางมันจะแคบนิดนึงนะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะเราเดินเข้ามานิดหนึ่งนะฮะลูกค้า ก็ถึงที่ดินที่ขายถึงกระท่อมตรงนี้เริ่มจากกระท่อมตรงนี้นะฮะ นี่ฮะที่ดินก็ติดด้านหน้าจะปิดคันชนรับประทานหรือลำเหมืองสาธารณะนะที่ใช้ประโยชน์ในการทำนานะฮะ คือข้าวเหลืองๆเนี่ยตรงนี้นะฮะ สิบเอ็ดไร่นะลูกค้านะคล้ายๆรูปตัว แอล นะฮะ หน้ากว้างเหมือนกันนะลูกค้านะ
ไปพูดถึงอะ
อันนี้
ไปนี่มันไปนี่ออกได้มันจะโค้งฉันไปรีบเปิดแล้วมันตามมันมันอย่างน้อยเจ้า
นี่ข้าวกำลังออกข้าวเหลืองอลามเลยนะครับลูกค้า
อยากจะเนาะ
ด้านหน้าก็ติดลำเหมืองนะฮะถนนเป็นขนุนขนุนคันลำเหมืองนะฮะลูกค้า ไร่ละสี่แสนห้าหมื่นบาทนะฮะมีสิบเอ็ดไร่นะฮะ หกสิบเมตรได้ก่อนนะกว้าง ถึงล็อกเนี่ย ฮะ น่าจะกว้างแล้วเนาะ เออหกสิบเจ็ดสิบเมตรได้อยู่นี่ เดี๋ยววัดหน้ากว้างดูนะฮะ ความลึกประมาณร้อยกว่าเมตรนะลูกค้า ก็ไม่ไกลจากชุมชนนะลูกค้านะ ใครที่กำลังมองหาที่นานะฮะ ซื้อทิ้งไว้ให้ลูกหลานนะฮะ ก็มาดูแปลงนี้ได้นะฮะ บรรยากาศดีล้อมรอบด้วยทุ่งนานะลูกค้า อยู่บ้านราษฎร์เจริญนะฮะตำบลเวียงเหนืออำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายห่างจากเทศบาลตำบลเวียงเหนือประมาณ สองกิโลสามกิโลเมตรนะฮะลูกค้า ไม่ไกลนะฮะ ตอนนี้กำลังวัดหน้ากว้างอยู่นะลูกค้านะยาวถึงโน่นนะฮะถึงด้านหลังนู่นนะฮะแล้วก็อ้อมไปอย่างนี้นะฮะเป็นตัว แอล นะลูกค้านะแปลงนี้นะ ตอนนี้ เจ็ดสิบเมตรนะประมาณเจ็ดสิบเมตรเลยลูกค้านะ กว้างมากเลยนะฮะ เนาะ ลึกขนาดเป็นตัว แอล อ่ะเนี่ยแล้วตัดข้างหลัง ตัดหลังมั้งเนาะ สิบเอ็ดไหลกว่านะ ตรงไปนี่น้ำก็จะตัดหลังมัน แอล ตั้งหลัง
อ๋อมันมีหลังครับ
เออหลัง ด้านข้างก็จะเป็นแบงบ่อปลาของชาวบ้านนะฮะลูกค้า น้ำดีนะลูกค้านะ ใครก็เริ่มมองหาที่นานะฮะซื้อเก็บไว้นะฮะ เพื่อใช้ ให้ลูกหลานก็ดูแปลงนี้ได้นะฮะ ด้านข้างจะเป็นเนี่ยติดกับบ่อปลาของอีกแปลงหนึ่งนะฮะ บรรยากาศดีนะฮะลูกค้าล้อมๆด้วยภูเขานะฮะ ไม่ไกลจากหมู่บ้านนะห่างหมู่บ้านแค่ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะลูกค้านะแปลงนี้นะ ไฟฟ้าก็ประมาณสองร้อยเมตรนะฮะ ดินดีน้ำดีนะฮะทุ่งนาแปลงนี้ฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันนะลูกค้านะว่าเป็นยังไงนะฮะ บรรยากาศดีมากครับ หน้ากว้างครับความลึกประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะฮะ ก็เดี๋ยวเราพาดูภาพมุมสูงกันนะลูกค้านะ